วังเวงเว้ย
เขาเล่นตลก
พร้อมนะ นับจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงของสถานธรรมไทยอี ชื่อชุดการแสดงว่า รวมพลคนหันษา
นึกว่าใคร
อ้าวพี่เมา อ่ะ เชื่อ สี่คนสี่คนไล่มาสี่คนอ่ะสี่คนสี่คนสี่คนไล่มาสี่คนอ่ะ แหม
เอาเว้ย
อ่ะตัวตึงตัวตึง ตัวตึงในตำนาน
อ่ะใครอยากได้เลขเด็ด เริ่มค่ะ
เอาเหมือนซะด้วยสิ เอาละ อ่ะ แปะยังไงแปะยังไง
สวัสดีครับสัมภาษณ์งานคนต่อไปตัวตึงระยองใช่ไหมฮะ
นะคะ
อ๋อชื่อจริงๆของคุณชื่อว่าอะไรนะครับ
น้องชื่อน้องนะ
อ่าคุณน้องโอเคโอเคโอ้วันนี้พอดีผมไม่ค่อยมีเวลาฮะเห็นบอกว่าคุณมีความสามารถพิเศษในการร้องเพลงเล่นดนตรีด้วยอ๋อช่วยโชว์ให้ผมดูสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
เอาคนท้ายไปทานมอได้ รู้สึกพ่อเลยไม่ทำอะไร รู้สึกท้ายนี่นะไม่หาย รู้สึกท้ายโซ่เลย
ครับพี่ตูตื้ออ่างทองครับเอายี่สิบบาทเลยครับตูตื้ออ่างทองครับสมสารสมสาร มาดิ เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยร้อนทุกคืนร้อนเลยเอออะไรพี่อ่ะ หลับลงคาใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอเมื่อปลายฟ้าไกลโอเย
ศิลปะไม่ลอกเลียนไม่ตามอย่างไม่ตามแบบใครศิลปะต้องเป็นเอกลักษณ์
ตัวตึงที่ไหนเนี่ย ไม่มี
ผีไม่ได้ดักเจ้าผีไม่ได้ดักเจ้า
อาจารย์ไม้ล่ม
ผีไม่ได้ดักเจ้าผี ไม่ได้ดักเจ้า โอ้ผีดักเต็นน้อง นางนก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ
อ้าว
โตฉันเองและมีน้ำบาแก้วหนามา เมื่อนี้มาเล่นอยู่หน้าบ้านจ้าว่าบ้านตัวไหนก็มาตกลงนี่ โอ้บ่าวพระปิ่นทองว่าฉัน พระปิ่นทองเขาว่ารอเถอะเด้เคยได้เห็นอยู่ในวิทยุอยู่ รอพุนสูงสลุดตูดปอดยอดคุณพ้น ที่นั่งถ่าสักวันดอก ในเลียงนี่พระปิ่นทองต้องมานั่งเอาบ้าเอานี่ละมือนี่ แต่ปางหลังยังมีนครใหญ่เมืองไกลๆต่างประจักษ์
อ่ะ
ในศักดิ์ศรีนางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณี
อ่ะ ชา
ประชาทีเรื่องลือระบือไกลประชาทีเรื่องลือ
อ่ะ เออ ระเบิดไกลอ่ะ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก จ้ะ อ่ะ
พอหมอปลาเดินผ่านมาถึงหน้าบ้านของน้าติ๊ก หมอปลาก็สัมผัสได้ถึงสัมภเวสีที่อยู่รอบๆบ้านของเธอทันที
ผมเชื่อว่าด้านในเนี่ยต้องมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณ อันนี้คืออะไรครับ ยาย อยากตายไหม
ไม่ออกเลยวะเฮ้ยไม่ออกเลยเฮ้ยบ้านของป้าออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยแนะนำชื่อหน่อยแล้ว ป้าแนะนำชื่อ ป้าแนะนำชื่อ
ดิฉันชื่อรัตนาห่อเลค่ะ ไม่มีแรงแล้ว
มาแล้ว ใครมา
เดี๋ยวพี่โนดมา พูดจาอย่างนี้นะพระจะเอาโทษคุณอย่างหนักอย่างหนัก ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 
รัตนา
อย่างหนัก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 
พัมมาลำพัมพัมพัมพัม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  พัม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 ลำพัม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 ลำพัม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 ลำพัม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 
ทั้งหมดนี้มันเป็นศิลปะ มันเป็นการแสดงขั้นสูง ใครไม่มีศิลปะในดนตรีการในหัวใจ ต้องไม่มีอัตตาตัวตน มันเป็นศิลปะเห็นไหม การที่จะทำได้อย่างนี้มันต้องสามัคคี มันต้องร่วมแรงร่วมใจ เราจะ มันร่วมแรงร่วมใจกันใครมีโทรศัพท์ยกขึ้นมาครับ เปิดไฟหน้าจอแล้วไปด้วยกันครับ เปิดเลยครับเปิดเลยครับ เห็นไหมมันเป็นศิลปะ เป็นศิลปะขั้นสูง
ศิลปะว่า
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรั
ความคิดเอ๋ว่ะ
ก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ
ความคิดเอ๋
หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่
เราจะจับมือไปด้วยกันครับไป
มือไว้
แล้วไปด้วยกัน
เก้า
เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
จับมือกันไว้สามัคคี เฮ้ย มือไว้แล้วไปด้วยกัน เมื่อจะไม่มีวันจะพลากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ
จุดหมายที่ฝันกันไว้
ก็คงไม่เกินมือเรา
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
เราต้องรักกันสามัคคีกันครับ ทุกอย่างจึงจะสำเร็จได้ เอ๊
จบสวยจบสวยจบสวย
เอาทั้งหมด
เอา
กลับหลัง กลับหลังหัน คำนับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามคำนับคำนับหนึ่ง
ก็น่าจะศิลปะอะไร
นับสอง
ถุงขยะทหารทำหายไปเยอะเลยอ่ะ
นับสาม ทั้งหมดกลับหลังหัน คำนับอาจารย์ถ่ายทอดบทธรรมและท่านผู้ชมหนึ่งคำนับ
ไอ้ถุงขยะใหม่เราไม่ว่าหรอกถุงขยะเก่าทั้งนั้น
ทั้งหมดอย่าเพิ่งลงรับพวงมาลัยก่อน
รับของอะไรก่อน
ศิลปะจริง
มันเป็นศิลปะครับมันเป็นศิลปะ
ๆแหม แปะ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 เราก็มา
สงสารคนอยู่ในถุงขยะนี่แน่ เหงื่อคงเต็มแล้วอ่ะ นี่เขาบอกโปเกมอนนะเนี่ย มันม่อนพันไหนแล้วเนี่ย เออ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
เสียงตบมือหน่อยครั
ทั้งหมดขวาหัน
บ เอาละ
บาททั้งหันทำนะครับ